กักกักกักวันนี้สะดวก
กักกักกัก
พังงา ก็คือครั้งที่แล้วเราไปตลาดพลูแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะพามาที่พังงา พังงาจะมีย่านไหนน่าสนใจบ้าง มีในใจยังอยากไปไหน
เขาหลัก
มีเขาลาก มีอะไรอีก
ตะกั่วป่าที่เรายืนอยู่
แล้วฉันขอแวะไปอำเภอเมืองสักหน่อย
เราลงเครื่องภูเก็ตเดี๋ยวมีภูเก็ตแถมให้ ขอแนะนำให้ดูให้จบแล้วกันว่าทริปนี้จะไปไหนบ้างสำหรับวันนี้สะดวกกินตามย่านพังงา
พังแน่
<laughs> ไปจะกินได้กี่ร้านกัน รอดู ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านโกปิกัวป่าที่ตะกั่วป่านั่นเอง ร้านสวยมากเข้ามาสัมผัสได้ถึงความเก่าแก่ เป็นร้านที่เขามาเปิดอยู่ในตัวตึกที่มีอายุเก่าแก่ร่วม100 ปี แต่ตัวร้านเนี่ยเปิดมาประมาณ 3-4 ปีแล้ว
เราลองสั่งอะไรที่เราไม่เคยลองกันไหม
ได้ เอาหม้อชีหนึ่งค่ะ
โกสุย
โกสุยหนึ่งขนมผิงตะกั่วป่าหนึ่งไหม
หน้าแตก
หน้าแตกหนึ่งเธอมัน
หนมพริกหนมพริก
ขนมพริกด้วยค่ะ
ฉันอยากกินขนมไส้ไก่ด้วยได้ไหมมันคืออะไร
ฉันว่าเขาลองมาจากขาไก่แล้วทำ texture ให้มันเหมือนไส้
ทำยากนะเว้ยไม่ให้มันขาดกันอะ
เป็นไงแม่ครัวมา
<laughs>
อันนี้คือขนมขาไก่ไหมคะคล้ายๆไหม
ไส้ไก่
มันรสชาติคล้ายๆขาไก่ไหม
อืม
ฉันว่านะ
ออกเค็มๆ
feel มันน่าจะเหมือนปาท่องโก๋กรอบที่ใส่ในเต้าหวยอ่ะ
เป็นไปได้นะ
อื
เอามาลองไหม
ม ลอง
โอเคค่ะเอาอันนี้ด้วยนะคะ
มึงจินตนาการเลยว่าอันนี้มันจะเป็นยังไงวะ
มันจะต้องเหมือนขนมใส่ไส้ไส้เค็มที่มันจะแบบเผ็ดพริกไทยแล้วหวานขนมที่นี่ส่วนใหญ่เป็นถั่วเนาะเปิ้ล
อุ้ยนี่อะไรอ่ะ
กาแฟส้มจี๊ด
ว่ะ
กาแฟส้มจี๊ด
ฉันอยากกินชาใต้ฉันอยากรู้ว่าเรามาถึง
มาถึง
ถึงยัง
ภาคใต้หรือยัง
ถึงแล้ววะ
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้ว
เข้มเหรอ
หวานมันกูว่าเด็ก Gen Z ชอบ
กินเลยก็ได้
นะ แล้วมันจะไม่เหมือนชาไทยแบบชาตามือ
หวานมันเลย ใช่
ฉันขอกินขนมพริกอ่ะเราลองแบบไม่รู้อะไรแล้วเรากินไหม
อ่ะได้
จะโชว์หน่อย
หน้าตามัน เหมือนไอ้นี่นะขนมแยมโล
โอ้โหไอ้เปิ้ลมันไปฉีกว่ะมันว่าแยมโลว่ะกูกับไอหลินน่ะเดาทางกันว่ามันน่าจะเหมือนไส้เค็มในขนมเทียน
เออในขนมเทียนใช่
ไม่กูหมายถึงไอ้หน้าตามึงถ้ามองมุมเนี้ยเหมือนขนมแยมโล
หน้าตา เตรียมเลย
อุ้ย เกินจินตนาการปะ
แต่ฉันอะติดเผ็ดนิดนึงนะติดเผ็ดพริกไทยนิด
เพราะว่าพี่เขาบอกว่ามันเป็นพริกไทย
เผ็ดพริกไทย
texture feel เกตเมื่อกี้คุกกี้พริกไทยเนาะ
อืม
คือตอนแรกอะฉันน่ะคิดว่ามันอาจจะมีเค็มกว่านี้หวานกว่านี้อีกหน่อยแต่สำหรับฉันอะฉันว่าเนี่ยคือจืด
อืม
และมีพริกไทยปลาย
พริกไทยหอมมาก
เมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่าหม้อฉี่คล้ายๆโมจิหน้าตาเหมือนโมจิเลย
หม้อฉี่กับโก้สุยเหรอ
โอ้โห
ใช่ อันนี้คือ หม้อฉี่
แล้วกัดน้อยอ่ะ
กัดหยิ่มจังเลย
ไม่โดนไส้เลย
จริงจริง
texture เหมือนโมจิมาก ข้างในมีไส้งาไส้งาหอม
ขอโทษนะ ขอขัดจังหวะ
เอาเลย
เกิดอะไรขึ้น
มึงหยิบ
ขนมผิง
ที่สุด ปิดตำราขนมผิงที่พวกมึงเคยกิน
เฮ้ย มันคือปุยนุ่ม มันคือสายไหมเวอร์ชันอบกรอบ
มึ งกูเซอร์ไพรส์กับ texture
เวลากินไม่ต้องใช้ฟันใช้ลิ้นค่อยๆดุน
อืม
คือขนมผิงอ่ะ ปกติอ่ะเราก็จะเข้าใจว่ามันจะกรอบเนาะ
ใช่มันปกติมันกรอบนะ
มันจะ แต่อันเนี้ยมันนุ่ม แล้วจริงอย่างที่พี่เขาพูดว่ามันเหมือนมีไส้อะมันไม่มี
อืม
ใช่
ไส้
อืม
มันละลายไปเลยว่ะ
มันจะหนึบหนึบอ่ะ แต่มันไม่ได้หนึบเหนียวนะ
ใช่ขอลอง
แล้วก็ตามด้วยน้ำชา
แต่อันนี้ติดฟันนิดนึง
กูชอบนะขนมผิงอ่ะ
อร่อยนะมันหอมด้วยนะ
หม้อฉี่อร่อย
แล้วไม่ได้หอมแบบ
ไส้เค็ม
คือปกติขนมผิงอ่ะ มันจะมีความกลิ่นเฉพาะตัว
ๆอร่อยเนาะ
อืม
หอมหอมงาขาว
ใช่
ไอ้แดงๆคืออะไรกูกินไปไม่ถึง
อันไหนวะ
อันนี้สีสีเนี่ยคืออะไร
ถั่วไหม
อืม
อ๋อข้างในเป็นถั่วหมดเลยใช่ปะ
ใช่ถั่วลิสง
อืม
ขนมหน้าแตกว่าอันนี้เป็นไงอ่ะ
อันนี้อร่อย feel ขนมไข่อบกรอบไหม
เออหนมไข่
ขนมไข่ปะ
แต่มันหอมไข่มากเลยอ่ะ
กินหนมไข่เลยอะ
แล้วหอมงา
อืม
อร่อยมากเนี้ย
อืมอืม
เนาะ
อืม เป็นขนมแบบ
มันไข่ปะรู้สึกไหม
อืมไข่แดง
อืม
ต้องเรา
มันต้องเติม
เออ
อืม
เข้าใจแล้วว่าทำไมมีอันนี้วางอยู่ กินขนมหนึ่งคำตามด้วยอันนี้
ใช่ ไข่แดงแบบเค็มๆมันๆปะ
ใช่ไข่เค็ม
รู้สึกว่ามันมีเค็มมันหวาน
เหลืออีกหนึ่งอย่างที่เราต้องลองนั่นก็คือ
ขนมน้ำตาล
โกซุย
โก้ซุย
มาขอโชว์กล้องหน่อย
โก้ซุยเหรอ
สออุยอซุยซุยไม่โท
ซุย ไอ้ที่เห็นยังเถื่อนอะ
เป็น
อืม
นะ
จับแบบ
เป็นขนมน้ำตาล
หน้าตาเหมือนขนมกล้วยกัดเลยนะ
กินเลยจ้า
กลิ่น กลิ่นเหมือนไอเนี่ยขนมเทียนอะ
เป็น
แป้งแป้ง
ขนมเขาออกจีนปะที่น่ะ จีนไหม
อร่อยนะ
ฮกเกี้ยนอะที่เขาบอก หวานไหมเธอ
เหมือนเปียกปูนมาก
หรอ
ใช่หวานนิดนึง แต่ไม่มากนะ
ไอหลิน คนละครึ่ง
อืม
ก็มันเป็นแป้งผสมกับ
น้ำตาล
น้ำตาล
น้ำตาลเคี่ยวฉันว่า
หอมน้ำตาลทรายแดง
น้ำตาลแดง
หอมน้ำตาลทรายแดงมาก คำแรกเข้าไปอาจจะงงๆอยู่แต่พอกลืนอะ
อืม แม่งไม่หวานว่ะภาพในหัวคือแบบมันเป็นขนมน้ำตาลมันจะต้องหวานนี่แม่ง
หวานมาก อืม
อืม
ไม่หวานว่ะ
อืม
แต่มันหอมน้ำตาลแทนเนาะ
ใช่ไหม อืม
อืมใช่
อืม
อืม
เหลือ
ใช่
ขนมไส้ไก่
ไส้ไก่
กูกับไอหลินนะคุยกันว่า มันน่าจะเหมือนขนมกรอบเค็มอะ
อ่านี่แอนตี้แอนนะจ๊ะ pretzel
เพรสเซลเหรอ
pretzel
มึงก็เข้าใจพูด
เออ โอ้โห
กินแบบไม่เก็บทรงเลยนะ
เออ ใช่กลิ่นปาตังโกะทอดมาเลย
นะ
กูว่าไอ้กิ๊กมันกินชาเยอะไปปะ
อืม อืมชาให้ฟรีด้วยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะฟรีจ้ะ
อันนี้ฟรีเลย
ถ้าให้ซื้อหนึ่งอย่างกลับไปฝากคนทางบ้านเธอจะเลือกซื้ออะไร
ขนมผิง
ห้ามพลาดอยู่ที่ร้านโกปีกัวป่าค่ะ
ร้านเล็กๆน่ารักน่ารักบรรยากาศดีไม่ร้อนเลย
เหมือนจะมีอาหารขายด้วยนะ
มีฉันเห็นในเมนูอยู่
ถือว่าเป็นร้านที่ครบจบคาวหวานแล้วก็เครื่องดื่ม
ใช่เดี๋ยวพาไปเดินเล่นดูบรรยากาศในเมืองตะกั่วป่าหน่อยไหมว่าเป็นยังไง
เดินเที่ยวตะกั่วป่ากันจนแบบ ฉ่ำเดี๋ยวเรามา recap กันหน่อยว่าตะกั่วป่าพวกเธอไปเจออะไรกันมาบ้างประทับใจอะไรกันบ้างเนาะ
ประทับใจตึกมันมีความแบบดั้งเดิมจริงๆที่เขาไม่ได้ให้ทุบหรือว่าดัดแปลงเลยตึกเป็น100 ปีนะ
ส่วนฉันก็คาเฟ่ที่นี่สวยด้วยความที่เขาล้อไปกับ ตึกเก่าด้วยแล้วเขาก็ไม่ได้ทำลายวัฒนธรรมเก่าอ่ะเขาเอาตัวเองเข้าไปให้กลมกลืนกับสถานที่อันนี้ก็น่ารัก
แล้วก็เหมือนที่นี่จะเป็น feel คนจีนนะฉันว่ามีความผสมผสานของจีนฮกเกี้ยนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเมื่อกี้อ่านป้ายมาคนแถวนี้ส่วนใหญ่หรือว่าอย่างขนมเองที่เรากินอย่างเงี้ยก็ภาษาก็ล้อมาจากจีนฮกเกี้ยน
ปาท่องโก๋ชื่อว่า
เจียโก้ย
เจียโก้ย
อ๋อแล้วก็ศาลเจ้าเยอะมากศาลเจ้าถี่มาก
อย่างเมื่อกี้ที่เราเดินผ่านมาก็มีแล้วก็แวะอ่านอยู่แป๊บหนึ่งเหมือนจะเป็นสิ่งที่เขาบอกว่าเป็นอาร์มที่แรกของ
ตะกั่วป่า
ใครรู้ว่าอาร์มคืออะไร
บอกหน่อย
พิมพ์บอกข้างล่างนิดนึง
เดี๋ยวกลับไปที่เขา
หลักบ้านเรา
ไป
ปิดจ็อบสายหวานแล้วเปิดศึกของข่าวลุยร้านเด็ดพังงา
เราเข้าร้านมาปุ๊บ ไฟดับทันที แต่ว่าเราอย่าย่อท้อทุกคน ของอร่อย ใช้ไฟมือถือไป
ไม่สนใจเลยแล้วตอนนี้
วันนี้อินทรีย์หมดเลยนะคะปลาสายทอดขมิ้น
เอาค่ะเอาค่ะ โอ้สวัสดีค่ะหนูน้องกิ๊กอารยาตั้งใจมากินค่ะแล้วก็เมื่อกี้มีปลาเก๋า
แล้วพวกไป
พริกสดใช่ไหมคะ
ที่เป็นกันเชียงปูอะกับลูก
ใช่ใช่
เชียงปูพริกสด
แล้วก็หนูอยากได้เมนูต้ม
ไอ้ต้มอะไร
แกงส้มสั่งยังคะเพราะว่าได้รางวัลมิชลิน แกงส้มปลาเก๋าเดี๋ยวคนอื่นทานเผ็ดได้หรือไม่ได้
ได้
ไฟมาแล้วไฟมาแล้ว
เดี๋ยวจะใส่อ้อดิบ กับยอดมะพร้าว
อ๋อดิบโคตรอร่อย
ดิบก็คือ ตูนหรือว่าบอน น้ำแกงส้มจะซึมเข้าไป แต่ทีนี้เวลาเรากัดข้างๆต้องหุบปากนิดนึง
อ๋อ
เดี๋ยวนั้นมันจะฉูดออก
ว้าว คลิปนี้พังงาของพวกเราสนับสนุนโดย หาดทิพย์ มีคำถาม ฉันว่าไม่ใช่แค่ฉันที่สงสัยคนที่ดูอยู่ก็อาจจะงงว่าหาดทิพย์คืออะไรพี่เปิ้ลมีคำตอบ
ก็คือหาดทิพย์อ่ะเขาจะเป็นบริษัทผลิตน้ำอัดลม ที่ครอบคลุมภาคใต้14 จังหวัด อันนี้มันจะเป็นความรู้ใหม่คนเขาจะดูแลตั้งแต่แบบ ดีไซน์อ่ะมันจะไม่เหมือนกรุงเทพ ทั้งเรื่องขวดแก้วนู่นนี่นั่นอ่ะฮะ
ไล่เรียงให้หน่อยว่าต่างยังไงเขามีน้ำอะไรขายมั่งหาดทิพย์
มีโค้กแฟนต้าสไปซ์แล้วก็มีมินิเมดแล้วก็ยังมีเครื่องดื่มที่เป็นน้ำเปล่าด้วยนั่นก็คือน้ำทิพย์แต่ว่าน้ำทิพย์อ่ะเขาจะยังเป็นใช้เป็นขวดพลาสติกที่รีไซเคิลได้ 100% เหมือนกัน
ขอเสริมเรื่องฉลากหน่อยเขาเปลี่ยนจากแบบสกรีนเป็นแบบกระดาษที่ย่อยสลายได้
หมายถึงว่าเมื่อก่อนอ่ะ
เมื่อก่อนเขาอ่ะเหมือนสกรีนลงไปในขวดแล้วแบบมันมีรอยขีดข่วนอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คือเขาเปลี่ยนเป็นแบบกระดาษเขาแบบ
ลอกออกแทน
ไม่ได้สกรีนแล้ว
ไม่ใช่สกรีนแล้ว
หมายถึงว่าเนี่ยเป็นขวดแก้วใสๆแล้วก็
ตรงเนี้ยเป็นกระดาษ ที่ย่อยสลายได้ แปะลงไป
เพื่อที่จะเอามาใช้ใหม่
ใช่ reuse มีการ reuse เกิดขึ้น
ส่วนอารยารับบทหน้าที่ของน้ำทิพย์แน่นอนว่าเขาใช้พลาสติกใช่ไม่ได้เป็นขวดแก้วเหมือนพวกน้ำดื่มน้ำอัดลม น้ำทิพย์เนี่ยใช้ขวดพลาสติกแต่เป็นพลาสติกที่สามารถเอามารีไซเคิลได้ 100% แคร์มากเรื่องการรีไซเคิลหรือว่าความยั่งยืนในการอยู่นั่นคือสิ่งที่หาดทิพย์เขาตั้งใจทำซึ่งแคมเปญเนี้ยเพิ่ง launch มาได้เมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของปี 2025 แบบไซส์อย่างเงี้ยเธอไม่สามารถหาได้ในกรุงเทพอ่ะ
เขาเปลี่ยนจาก 280 เป็น 300 ml ด้วย ได้ปริมาณเพิ่มขึ้นแต่ราคาเท่าเดิม
ถ้ามาเที่ยวภาคใต้ลองแวะหรือว่ามองหาดูโค้กเอยสไปซ์เอยน้ำเขียวน้ำแดง
ใช่
จากหาดทิพย์
ยังไงก็เจอ
ใช่แล้วก็มีเรื่องรสชาติที่คนหลังบ้านกระซิบมาว่ามันไม่เหมือนด้วยนะ
เพิ่มความสดชื่นเย็นนี้ด้วยโห
สุดยอด เกิดใหม่เมื่อกี้พี่กี้บอกว่าปลาทรายทอดขมิ้นอ่ะถ้าคนทอดไม่อยู่ปิดร้านเลย แล้วเป็นปลาทรายทอดขมิ้นที่หน้าตาไม่เหมือนที่เคยเห็นจากที่ไหน
ฟูมาก
ขอถ่ายได้ไหม นี่คือปลาทรายทอดขมิ้น ที่ร้านเลอดัง เคยเห็นปะล่ะ มาโชว์ตรงหน้าพร้อมกันหน่อย ดู พร้อมไหม1 2
ไป
พี่หลินโผล่หน้ามาหน่อย
ปลากรอบจริงมาทำได้ไงวะ
ถ้าติดไมค์อ่ะเสียงเบิ้ลมอไซค์คือแพ้ กรอบมาก
มึงรสชาติไม่เคยกินแบบนี้มาก่อนเลย
เค็มแบบเค็มนวลๆอ่ะ โคตรอร่อย This is audit อิตาดากิมัสไป
หนึ่งคำต่อหนึ่งคนปิดปากนะคะโห อย่าปากเหมือนหลอด มันอม แกงส้มอยู่ข้างใน
ร้านนี้ถ้าเป็นคนชอบกินอาหารหวาน ห้ามเข้า
ทานก่อน
ไม่มีรสหวานเลยอันนี้รสแซ่บ
แป้วแป้วเข็ด ต้องไหม
ใช่
ใช่
แล้วหอมขมิ้นด้วยนะ
เออจริง แล้วออดิบอ่ะ
มัน
กรอบนอก
กรอบ
ข้างในอมน้ำมาเต็ม
คือถ้าเป็นไหลบัวเนี่ยมันจะนุ่ม มันจะยุ่ย มันจะ feel เหมือนใช้หลอดกระดาษกินน้ำ
อ่าฮะ
แต่อันนี้มันกรอบ
ใช่
มันกรอบแล้วมันข้างในมันชุ่มด้วยน้ำแกงส้มอ่ะ
มัน เยอะมากเลยนะ
ขออีกจานแล้วเดี๋ยวเราจะแยกแยะกันไปกินหมึกน้ำดำเนี่ย
น้ำดำมา
เมนูได้มิชลินหรือเปล่า
กูมอง
มาตักเลย
กูขอหนวดดีกว่า
ระวังนะ ระวังตักเป็นตะไคร้นะ บอกก่อนนะ
โดนวางยา
ปากจะดำไหม
ไป
โอ้โหอร่อยมากอร่อยมาก
อื้อหือ
ก็ดีเลยอะ
หมึกกรอบ หอมกระเทียม
รสนัวๆอันนี้ไม่เค็มมากนะ
ปลาหมึก ความสุกกำลังดี แล้วเด้ง
มันกรอบ
ใช่มันกรอบ แล้วร้านอื่นที่ฉันเคยกินอ่ะ ถ้ามันไม่หวานแล้วก็เจือจางไปเลยอ่ะ แต่ร้านเนี้ยมันหวานนวลๆแต่ว่ามันไม่จาง แล้วหอมตะไคร้
ใช่เขาใส่ตะไคร้มาด้วย มันขออีกหนึ่งคำคมๆปูเนี่ยหอมมาตั้งแต่ไกล
ปูผัดพริกแต่ว่า อันนี้ใส่ ต้นหอม
คือปูผัดพริกที่อื่นอ่ะ ผัดมาใส่อ่ะแค่พริก แต่ร้านเนี้ยมีต้นหอมด้วย
อุ้ยกิ๊บทำไมอ่ะแต่ว่าผักหล่นไม่หล่นโอเค
ไปอ่ะตักให้
ปูสดมากปูหอมเขาก็หวานเครื่องพริกเขาก็ดีอ่ะ
อร่อยมาก
จัดจ้านมาก
คือลงเครื่องจากภูเก็ตปั๊บ
มาเลย
มานี่เลย
เรือดัง
อันนี้คือเมนูที่ทุกโต๊ะต้องสั่งเนาะพี่หลินหยิบมา
หมูทอดเคย
ตัว secret
ชื่อว่า
หมูทอดเคยเอาแบบคมๆแม่งร้อนจริงว่ะโอ้โหมันใจก็ชอบ
ใช่เหรอสามชั้นเหรอ
ร้อนด้วยหอมเคยรสชาติเค็มๆกรอบนอกข้างในเนื้อหมู
ข้าวสวย
เด้ง
โอ้หอม
งับ
เมื่อกี้ทอดมะขามหรือเปล่า
โอ้แต่พวกมึงนะเพื่อน
มันจุ้ยไหมวะ
ตอนแรกที่มึงบอกว่ามันแตกในปากอ่ะฉันนึกว่ามันจะเละๆแต่ไม่
ใช่
โคตรอร่อย
มันแบบ firm เนอะมันเคลือบแป้งมาแบบบางๆ พอเป็น texture
แล้วมันไม่แห้งไม่เหนียว ต้องสั่งนะ กินรสจัดแล้วมันต้องจบด้วยอะไร
มันต้องจบด้วยอะไรที่มันสดชื่น
เอาไปเลยเจ๊
เลขที่ออกเมื่อกี้
2,570 บาท
โคตรถูก
10 อย่างถูกมาก
11ปะ
11 ใช่ แล้วแบบแต่ละอย่างปลาหมึกปูปลาเก๋าอย่างเงี้ย
ข้าวผัดปูที่จานใหญ่ๆเมื่อกี้นะที่เรากินอ่ะ450 บาท
กรรเชียงผัดพริกสด550
ใช่
แล้วปูอ่ะ ปูใส่เท่าปลาคัน
ปลาคาจริง
จริงใส่เท่าปลาคันจริง
ถือว่าถูกมากเลยนะ
จริงกูบอกเลยว่าถ้าแผ่นดินภูเก็ตมีการตรวจตม.ที่นี่คือด่าน
ต้องแวะ
ต้องแวะด่านตรวจตม.เข้าใจแล้วว่ามิชลิน4 ปีซ้อนเนี่ย ไม่ได้ใช่เรื่องโมเมถ้าหนูอยากกินอาหารเช้าที่พังงาเปิดเบรกร้านอะไรดีขนมจีนไหม
ขนมจีนพังงา
พี่กี้มีแนะนำไหม
มีป้าสนนะคะ แต่ว่าใกล้ๆบริเวณนี้มีขนมจีนพานเต
พานเต
ถ้าเกิดไว้ในตัวจังหวัดก็คือป้าสน
อย่างร้านพี่กี้ก็คือเป็นอาหารพื้นบ้านของพังงาเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ผสมผสานเกี่ยวกับซีฟู้ด
ซีฟู้ดร้านพี่กี้สดมาก อร่อยมากเลยค่ะพี่กี้ขอบคุณนะคะวันนี้
ขอบคุณค่ะ
โชคดีมากที่วันนี้เรามาเพราะว่าร้านปิดพุธพฤหัสนะคะ
เสียงลือเสียงเล่าอ้างรวมกันที่ร้านนี้
ไปถึงแล้วครัวมรกตชื่อร้านมรกตนะไม่ได้ชื่อครัวมรกตมรกต Home Cooking เป็นแบบเป็นบ้านเขาอันนั้นคือที่ที่เราจะนั่งกิน ซึ่งจะไม่มีใครเลยนอกจากพวกเรา
เย่
ไป
หนึ่งรอบหนึ่งกรุ๊ป
ถือว่าเราโชคดีป่ะเพราะว่า
โชคดี
จองก่อนหน้าจะมาแบบชั่วโมง2 ชั่วโมงเองได้กินเลย
ชาวเน็ตเขาเห็นมึงสองคนยืนด้วยกันอ่ะเขานึกว่าดูภาพสามมิติอยู่ ลายตามากดีนะมีกูมาเบรกตอนแรกบอกให้กูไปถอยเสื้อลายมาอีกคนนึงจะได้เข้าธีมร้านปิดทุกวันอาทิตย์นะทุกคนเปิด 10 โมงถึง 5 โมงเย็น
แต่ว่าต้องจองเท่านั้น
ต้องจอง walk in ไม่ได้จ้าร้านน่ารักมากเลยอ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอุ้ยร้านน่ารักมากเลยค่ะพี่ขออนุญาตนะคะสวัสดีค่ะโอ้อันนึงข้างบนเนี่ยเอาไว้นอนเหรอพี่นอนจริงๆเหรอโอ้โหเท่มากหนูนั่งตรงไหนคะพี่มุมนี้เท่มาก
ใช่
คือต้องบอกว่าเป็นบ้านพี่เขาจริงๆนะ
อุ้ยแล้วเข้า
ที่นี่เป็นบ้านพี่เขาจริงๆที่เขาใช้อยู่อาศัยจริงๆแล้วก็เปิดเนี่ยเป็น home cook รอบต่อรอบโคตรเท่เลยอ่ะเหมือนเจ้าของบ้านอีกแล้ว
ดีดกีตาร์เลย
พี่กัสหนูได้ข้อมูลอะไรมาสำหรับร้านมรกตโฮมคุกกิ้งที่ตะกั่วป่า
เขาบอกว่าจะเป็นเมนูวันต่อวัน คือถ้าเมนูไหนเนี่ยมีคนจองแล้วเนี่ยรอบต่อไปก็จะเหลือแค่แบบนิดเดียวหรือ
หมายถึงว่าปกติแล้วอ่ะเขาอ่ะจะเปิดให้จองล่วงหน้า ถ้าสมมติว่าเราจองล่วงหน้าเขาจะซื้อวัตถุดิบมารอแล้วก็สั่งได้เลย แต่ถ้าสมมติว่าอย่างเราอย่างเงี้ยมโนขึ้นมาได้ว่า 10 โมงเนี่ยอยากจะมากิน แล้วจะมากินตอนเที่ยงเขามีเมนูบอกไว้ให้ เราสั่งไว้แล้ว แล้วรอบต่อไปที่จะมาต่อจากเราเนี่ย ถ้าอันไหนที่เราสั่งอ่ะเขาจะขีดค่าออก ก็จะอดกินอ๋อแล้วก็เมื่อกี้พี่กัสบอกว่าเขาไม่ได้เป็นเชฟ พี่ทั้งสองท่านไม่ได้เป็นเชฟเลย แต่ว่าเป็นพ่อกับลูกที่ทำตามสั่งมาก่อน ชอบทำกับข้าว แล้วก็ฝึกปรือฝีมือมาเรื่อยๆใช่ไหม
บรรยากาศเขาดีมากเย็นสบายมากเลย
โป่งเนาะ
รู้สึก homey เข้ามาเหมือนอยู่บ้าน
เป็นรูปเฉย
พอลูกจริง
อุ้ยมาแล้วเมนูออกแล้วไปเดี๋ยวไปกินกันดีกว่า ตอนนี้อาหารเป็นยังไงพี่หลินพูดไป
ตอนนี้คือกลิ่นแกงเหลืองโคตรหอมอะ
มาอีกแล้ว เมนูอะไรคะอันนี้
หมูกรอบเกลือ
อุ้ยเสิร์ฟพร้อมผักด้วยค่ะ ขอลองนะ ขอชิมหน่อยวะ คือเป็นหวานแบบหวานจากสับปะรดนิดเดียวให้มันกลมอ่ะ
มึงทำไมเครื่องแกงเขาแบบมันถึงขนาดนี้วะ
จริง
แล้วมันอร่อยว่ะ เป็นแกงเหลืองที่อร่อย
จริง
กูไม่กล้าพูดดัง เกรงใจแกงเหลือง <laughs> กูเกรงใจความอร่อย
อันนี้อะไรอ่ะผัดเผ็ดเนื้อลูกเหลียง
ใช่
ซึ่งลูกเหลียงเนี่ย หน้าตาเหมือนกะปิเอ้ยหน้าตาเหมือนสตอ แต่ว่า
โอ้
มันจะ
เรียวกว่าไหม
แล้วมันจะไม่ฉุนเท่าสตอเว้ย
จริงบ้านี่คือลูกเหลียงโอ้ตอนแรกไม่รู้
เอ้ยข้าวอยู่ไหน โอ้โห
โอ้โห
อร่อยมาก
เป็นไง
มันไม่ขมแบบสตอเลยเว้ย
เหรอหอมไหมจ๊ะ
ว้าวเครื่องแกงหอมมาก เนื้อก็หอม
ฉันไม่ได้โดนเนื้อเลยเมื่อกี้ฉันโดนแต่ลูกเหลียง
มึงกินเนื้อรสชาติแบบชายแท้ชอบอ่ะ
เนื้ออร่อยมาก ดีมากเลยอ่ะ
เนื้อหอมมาก แล้วเขารู้ว่าของเขาเผ็ดใช่ป่ะ ตัดด้วยขมิ้นเขาเสิร์ฟมาพร้อมกับผักแล้วก็ขมิ้น เนื้อผัดเผ็ด ลูกเหลียงต้องสั่ง
มึงว่าไหมเผ็ดมันค่อยๆซึม
ใช่
มันค่อยๆร้อน
ทุกอย่างของอาหารใต้อ่ะ มันจะค่อยๆมาเว้ย มันจะเผ็ดแบบค่อยๆอ่ะ ค่อยๆซึมมาเรื่อยๆอ่ะ
แหนม
อันเนี้ยมันหอมอะไรสักอย่างอ่ะพี่
ใบยี่หร่า
อ๋อ
ใส่เครื่องราเครื่องราจะเป็นเครื่องเทศไปปัด
เครื่องราเหรอคะ หอมจริง
ยี่หร่าลูกผักชีอะไรประมาณเนี้ยค่ะปัดเข้าไปแล้วก็ใส่เข้าไปเพราะมันจะเข้ากับเนื้อ
กลิ่นเนื้อมันแบบพุ่งออกมาอร่อยมากๆค่ะ
ชัดมาก
ดีมาก
คุณนะ
แล้วก็อันนี้เมนู
กลือโป๊ะ
อ๋อ
นี่แหละชอบมาก
คล้ายๆหมูยอเลยอะ
กลือโป๊ะเป็นภาษาฝั่งมาลายูตามที่พี่ต่ายให้ความรู้เราเมื่อครู่เนาะเป็นเมนูที่อยู่ที่จังหวัดปัตตานีเป็นเอกลักษณ์ของปัตตานีเลยก็คือมันคือข้าวเกรียบปลา ที่ปกติข้าวเกรียบพี่เขาบอกว่าพอเขานึ่งเสร็จปั๊บจะไปตากแห้งแล้วค่อยเอามาทอดมันก็เลยจะฟูมากแต่อันเนี้ยตัดขั้นตอนการตากแห้งออก
การตากก็คือ
นึ่งปั๊บทอดปุ๊บ ถ้าดูจากหน้าตา
อ๋อ
ดูจากหน้าตานะ ฉันรู้สึกว่ามันเหมือนหมูยอทอด
ใช่
เหมือนไหมคะ
มึงแล้วมันจะหนุก มันเป็นของอาหารของอิสลาม
อ๋อเป็นอาหารอิสลาม
โซนแขกอะฝั่งนั้นเป็นแขก
อันนี้กินหมูกรอบคั่วพริกเกลือไปหมูอะ ชั้นล่างอะฉ่ำมากนุ่มหนังมีความกรอบเนื้อบางเคี้ยวง่ายแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้อันเนี้ยตัวเนี้ยไม่ได้เผ็ดมันจะเค็มหนัก
เอาไว้ตัดกับแกงเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยกินคู่
แต่แกงเหลืองอร่อยนะคือมันมีหวานปลายนวมอ่ะแต่มันไม่ได้หวานน่าเกลียดอ่ะ
ใช่มันกลมกล่อมเว้ย แล้วขมิ้นโคตรแบบโคตรหอมอ่ะ
ขอโทษโต๊ะถัดไปด้วยที่เนื้อผัดเผ็ดอยู่ที่เราแล้วเธอไม่ได้กิน สรุปภาพรวมของร้าน มรกตโฮมคุกกิ้งกันหน่อย
ต้องมา
เนาะ
ผัดวุ้นเส้นแหนมอร่อยมาก
เมื่อกี้จบกี่บาทพี่
1,600 บาทตอนแรกฉันตีไป2,500ถูกนะ
ใช่มีประมาณ7อย่างกับข้าวมา portion ดูเหมือนเล็กนะแต่เยอะมากเพราะว่าเรามากัน5คนอะสั่ง7อย่างกินไม่หมดนะ
ชอบอะไรสุด
ฉันชอบเนื้อผัดเผ็ดลูกเหลียงอร่อยมาก
ลูกเหลียง
ฉันแกงเหลือง
แกงเหลืองก็อร่อยจริงๆเมนูไทยๆก็อร่อยนะอย่างเช่นแม้อะไรนะผัดฟักทองเอามาตัดเผ็ดก็ดี
<laughs> อืมหมูกรอบ
ผัดวุ้นเส้นแหนมก็ดี หมูกรอบก็เลิศหมูกรอบก็ห้ามพลาดฉัน
อืม
ใช
ว่า
่
แบบเอามาตัดเผ็ดบ้างก็ดีนะ
และขอบคุณโค้กหาดทิพย์นะคะที่สนับสนุนให้เรามาได้เจอร้านอร่อยๆแบบนี้เพราะว่าหน้าป้ายเนี่ยป้ายร้านเนี่ยมีเขียนเลย
ขอบคุณค่ะ
หาดทิพย์ยังไม่จบนะร้านต่อไปเดี๋ยวพาเข้าตัวเมืองตะกั่วป่ากันไปค่ะ
ไป
ให้เลือกระหว่างแกงหอยใบชะพูกับแกงพริกกระดูกอ่อน
แกงหอยแล้วกัน
โอเค
อายำผักกูดก็ได้ค่ะ
แล้วก็ข้าวโถหนึ่งค่ะ
มีแกงส้มไข่ปลาใส่ปลากะพงหนึ่งนะคะ ผัดเผ็ดเนื้อหน่อเหลียงหนึ่งปลาทรายทอดขมิ้นหนึ่งสตอผัดกะปิกุ้งหนึ่งแกงหอยใบพลูหนึ่ง
อืม
ยำผักกูดหมูสับกุ้งหนึ่งหมูฮ้องหนึ่งแล้วก็ดุดกัวงาหนึ่ง
อ่ะ งั้นเดี๋ยวเอายำออกได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้
นี่ คือสิ่งที่เราสั่งกันไปทั้งหมด
แบบเต็ม
ที่ร้านคนคอน แหลมปะการังเขาหลัก เดี๋ยวรอเลยชงเช้งอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยมึง
อะไรวะ
ภาคใต้ต้องคั่วกลิ้งหมู
เออว่ะ ไอหลิมันตาแหลม
คั่วกลิ้งคั่วกลิ้งหมูจ้ะ
แต่ราคาอาหารไม่แรงนะ
feel ตามสั่งกับมึงแบบ100 120
เออใช่
ราคาดี
อย่างแกงส้มไข่ปลาที่เราสั่ง120
แล้วแบบเป็นปลากระพง
เดี๋ยวรออาหารมา
ซ่าเลย
ซ่าเลย ครับ เป็นไงเป็นไง
มาแล้ว
เมื่อกี้มึง test อะไรไปวะเพื่อน
เทคั่วกลิ้งไปอร่อยมาก หอมเครื่องพริกเขาอะ ตอนนี้ความเผ็ด ยังไม่มา
เป็นแกงเหลืองที่ข้นที่สุดในชีวิตตอนนี้
feel ราดหน้าไหม
หลินบอกเลยข้นมากแล้วเราสั่งแกงเหลืองแบบใส่ไข่ปลา มันจะมีความหนืดๆอ่ะ
โห
อันนี้มันจะแบบกลมๆหน่อยนะไม่ฉูดฉาดปะ
มาอีกแล้วโอ้ยนี่อะไรอ่ะ
อันนี้ดุกว่าง
ดุกว่าง
เป็นอย่างนี้นี่เอง
แล้วก็สตอผัดกะปิกุ้ง
อันนี้เมนูที่เราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
ใช่มันดึงดึง มันดึงดึง
หมูฮ้องแบบติดสปริง
แล้วมันเงาวิบวับเลยอะ
จริงแล้วก็เมนูที่เราไม่เคยเห็นในร้านอาหารใต้ที่ไหน
ตอนแรกนึกว่าจะแบบแห้งๆแล้วใส่งาเนาะ
ใช่นึกรสชาติไม่ออกจริงว่าเป็นยังไง โอ้โห ชิมแบบ จะรู้รสอะไรอ่ะ
เค็ม
เค็ม
เกินคาด
มีงามันมีแบบตำงาป่นๆลงไป
ฉันว่ารสชาติอ่ะ มันเหมือนผัดพริกแกงแต่ใส่งา
ใส่
ตอนเนี้ยกินมานะ 3-4 เมนูอ่ะยังไม่เจออันไหนหวานเลย
ใช่เผ็ด
โคตรดีอ่ะ
ขอไปปลาคายหน่อยวะ
ทำไมเสียงมันกรอบขนาดนั้นนะ
กรอบมาก feel คล้ายๆไก่ทอดหอมกระเทียม จริงมีความเค็มๆนิดๆ
จากปลาดิ้นเป็นไก่ได้
แป้งเขานั่นจะคล้ายๆไก่ทอดปะ
แป้งมันอ่ะแป้งเขาหอมเครื่องเทศ หอมขมิ้นสังเกตว่าเมนูผัดที่เนี่ยจะมีพริกไทยดำ นอกจากเผ็ดพริกและเผ็ดพริกไทยดำด้วยร้อนๆอ่ะ
แล้วมันจะร้อนลิ้นนะเมนูอะไรนะ แกงหอยใบชะพู
แกงคั่วหอยใบชะพู หอยนี่หนึบๆเลยอ่ะ
หอยโข่ง
หอยโข่ง
น้ำกะทิแกงอ่ะไม่ใส่น้องแหน่งนะ แล้วหอมเครื่องแกง มาเดากันว่าหมูฮ้องหวานไหม
หวาน
กำลังจะเดาอยู่
ถ้าเป็นหมู ฮ้องคนกรุงเทพอ่ะ จะติดหวาน
หวานเค็มเนาะ
อันนี้เป็นจานที่แบบติดหวานเพื่อเอามาตัดเผ็ด แล้วถูกต้องมาก
เนื้อนี่เปื่อยนุ่มมากจังหวะหนังไม่ดื้อเลยอ่ะ
แล้วอย่างที่บอกไปตอนต้นว่าราคาไม่แพงเลยแล้วอาหารนะให้เยอะมาก
แล้วฉันรู้สึกว่าเขาทำอาหารเร็วนะ รอไม่นาน
ไม่นานเพราะว่าคนเยอะ
แป๊บเดียว
แล้วก็ร้านเนี้ยถ้าสมมติว่าเธอมากันแบบคนสองคนอ่ะเขามีตามสั่งนะ
ราดข้าวได้
บรรยากาศร้านดีมากเลย
ควรมา
ใช่
จริง อันนี้อร่อย
ร้านเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 3 ทุ่ม เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดไอ้กิ๊กแม่นปะ
ทำปอง
แกงส้ม160 บาท
โอ้ไข่ปลาเยอะขนาดนั้นอะนะ ไข่ปลากระพง
สตอผัดกะปิกุ้ง150
กุ้งเยอะเลยนะ
กุ้งเรียงแถวมา
หมูฮ้องเมื่อกี้มาทั้งคอก180ดุกคั่วงา150คั่วกลิ้งหมูเยอะมากได้เลย100 บาท เท่าที่เห็นเนาะต่างชาติก็เยอะด้วย
พวกเรายังสงสัยกันเลยว่าต่างชาติเขากินได้ไงวะเขาทนได้เหรอ
เขายอมแลกกับความอร่อยเหมือนกัน
ขอบคุณค่ะไป
บรรยากาศแบบนี้ก็รู้ว่าต้องกลับแล้ว
บอกให้เลยนะ ใครจะมาเที่ยวพังงานะ ดูคลิปนี้อร่อยทุกร้าน ไม่มีร้านไหนไม่อร่อยเลย สักร้านเดียว
เรื่องจริง ประทับใจไตปลา
อาหารประทับใจไปแล้ว ส่วนฉันอ่ะชอบบรรยากาศของที่นี่นะ ธรรมชาติดีมาก ใครมาเที่ยวพังงา ได้มาซึมซับธรรมชาติได้มากินอาหารอร่อย แล้วก็ไม่พลุกพล่าน
คนส่วนใหญ่เวลาลงใต้ก็มักจะนึกถึงภูเก็ตเนาะ ลองดูคลิปนี้แล้วอาจจะอยากทำให้อยากมาเที่ยวพังงามากขึ้น
ของฝากถ้าจะซื้อรีบซื้อ
เพราะว่ายี่ห้อที่เราพาไปบุกถึงร้านถึงถิ่นที่ตะกั่วป่าอร่อยมาก เราซื้อที่ร้านแล้วเราให้เขาอะส่งไปกรุงเทพเลย แล้วเกิดอะไรขึ้น
ตอนเนี้ยกระวนกระวายอยาก <laughs> กิน
อยากกินเต้าซ้อ
อยากกินเต้าซ้อ
ก็เลย
แอบไปซื้อเจ้าอื่นที่หากินได้ในสนามบินแล้วมันไม่ใกล้เลยอ่ะ มันซื้อมาค่ะ อย่าไปกลัวหนัก แล้วก็พังงาพวกเราวันนี้ไปก่อนและทริปหน้าจะไปที่ไหนรอติดตามกันที่ Everyday Podcast ด้วยนะคะ กดไลค์
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
คอมเมนต์ให้ด้วย
และก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ
โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
แล้วก็สุดท้ายขอบคุณหาดทิพย์ด้วยนะคะ ที่ทำให้ทริปนี้เกิดขึ้นมาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ